เป็นมหาวิทยาลัยที่ใกล้บ้านค่ะ
มทสของเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติ นั่นหมายความว่าบุคลากรของเราต้องเก่งมาก นักศึกษาของเราทุกคนต้องเป๊ะ ทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัตินะคะคุณพี่จบไปเนี่ยเป็นบัณฑิตที่ดีเยี่ยมแน่นอนค่ะ
เป็นคนชอบธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ ก็เลยเลือกที่มทสค่ะ
ครั้งแรกที่มาที่มทสเนี่ยประทับใจมากๆกับการที่พี่ๆมาต้อนรับตอนที่เข้ามาสัมภาษณ์ค่ะ
โอ้ยมทสกว้างมากค่ะ คือที่นี่เหรอคะ ก็เรียนเยอะ
ด้วยความที่เรียน 3 เทอมของเราเนี่ยทำให้มีการเรียนการสอนที่ค่อนข้างที่จะหนักกว่าที่อื่นนิดนึงนะคะ นั่นหมายความว่านักศึกษาของเราต้อง active ตัวเองตลอดเวลาแล้วก็ ถึกค่ะคุณพี่
มทสของเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่อบอุ่นครับ เราจะได้รับการดูแลจากอาจารย์พี่ๆบุคลากร และก็เพื่อนพี่น้องภายในมหาวิทยาลัยครับ และอีกหนึ่งเหตุผลที่สำคัญนะครับ ก็คือมทสของเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับมทสแตกต่างจากที่อื่นยังไงนะครับ ก็คือเราจะมีการจัดการแบบรวมบริการประสานภารกิจนะครับ เราจะมีการรวมนำเอาทรัพยากรวัสดุนะครับ ทรัพยากรบุคคลนะครับที่เก่งๆเจ๋งๆ มารวมไว้ที่เดียวกันนะครับ ที่นี่เราจะไม่มีตึกคณะนะครับ ดังนั้นนักศึกษาทุกคนนะครับจะมาใช้แลบและเครื่องมือร่วมกันนะครับ จึงเป็นที่มาที่ทำให้มทสมีเครื่องมือที่ทันสมัยเทียบเท่ากับนานาชาติครับ
ตอนแรกมานะคะ ก็ยอมรับว่าหลงทางค่ะ แต่ตอนนี้หลงรักมากกว่าค่ะ อธิการบดีเหรอคะ ก็อยู่ที่อาคาร A ค่ะ อยู่ตึกข้างเสาธงค่ะ ค่ะ นอกจากอธิการบดีอยู่นะคะ ก็ยังจะมีพี่ๆฝ่ายอื่น ๆอยู่ค่ะ ก็คือพี่ๆฝ่ายการเงินค่ะ อาคารนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นที่ที่เราจะต้องมาจ่ายค่าเทอมในทุก ๆ เทอมค่ะ ไม่ได้จ่ายก็ไม่ได้เรียนนะคะ
มทสอ่ะเราจะมีวิชาพื้นฐานใช่ไหมที่ต้องเรียน เราก็เรียนกันอยู่2อาคาร มีอาคารเรียนรวม1กับเรียนรวม2ใช่ไหม
ใช่
เรียนรวม1จะมีห้องใหญ่มี1,500ที่นั่ง เราก็เลยเรียกกันว่าห้อง1,500
ไม่ได้มีแค่เรียนรวมหนึ่งนะเรียนรวมสองก็มีห้อง600นับจากจำนวนที่นั่งเหมือนกัน
พอเราเข้ามาใช่ไหมเรามาเรียน ปริญญาตรีแล้วเราอะ ได้รับความหวังจากพ่อแม่มาเรียน อาจารย์ก็ไม่ว่าอะไรหรอกเราจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าเราจะไปเล่นเกม เราจะไปทำอะไรต่างๆสำเร็จเทเมากับเพื่อนเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าคุณจัดการเวลาไม่ดีอะ มันจะส่งผลถึงการเรียนนะรู้ไหม ยกตัวอย่างผมเลยแล้วกัน ผมเนี่ย F มา F เลย F เลย ใช่ เพราะอะไรอย่างแรกก็มีครับเล่นเกม มีไปนู่นไปนี่เที่ยวกับเพื่อนบ้างอะไรบ้างกีฬาไม่ขาดกิจกรรมไม่เคยขาด สุดท้ายก็ แยกแยะเวลาไม่ถูกการเรียน drop ก็เลยทำให้ผมได้ F มา ซึ่งมันไม่โอเคเลย ก็แล้วก็การที่ F เนี่ย พ่อแม่รู้ พ่อแม่เขาไม่รู้สาเหตุว่าเราไปทำอะไรมาเขารู้แค่ว่าเราอะ เรียนได้ เพราะฉะนั้น เราต้องแก้ไขนะครับเราเข้ามาเรียนถึงจุดนี้แล้ว อย่างแรกเลยก็คือเราต้องจัดการเวลา แบ่งแยกแยะกิจกรรมก็กิจกรรมเรียนก็เรียนเข้ามาเรียนก็คือเรียนกิจกรรมก็กิจกรรมแยกแยะให้ถูกแล้วมันก็จะดีขึ้นเองครับโอ้โหพี่เก้าอี้ดูดวิญญาณ แหมลืมพูดเลย พอเข้ามาถึงห้องมันห้าใช่ครับนึกสภาพที่นี่นะครับแอร์เย็นๆอาจารย์ก็สอนตรงนั้นแหละ สอนไปเถอะใช่ไหมแอร์เย็นเบาะนิ่มๆเริ่มแล้วครับหลับเคลิ้ม
หลับ
สุดท้ายก็หลับครับ การหลับในห้องเรียนส่งผลยังไงทุกคนต้องรู้แล้วครับว่าหลับเนี่ยไม่รู้เรื่องแน่ๆอาจารย์สอนอะไรมาใครจะไปรับฟังได้ในเมื่อเราหลับ อาจารย์สอนมาเราหลับก็เราก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องแล้วทำไงแล้วรู้ไหมครับว่าไอ้ที่ออกสอบเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในเลคเชอร์นะครับมันอยู่ที่อาจารย์พูด พออาจารย์พูดมาเราไม่รู้เรื่องแล้วจะสอบอะไรได้ล่ะครับคะแนนมันก็ไม่มีเลยครับก็ปกติก็นอนไวนะครับตี 2ครับก็ต้องพยายามเรียนอยู่ครับเมื่อมทสให้โอกาสเราเรียนแล้วเราก็ต้องเรียน
อ๋ออาคารเรียนรวมสองนะคะก็ที่อาคารเรียนรวมสองนะคะจะมีห้องเลคเชอร์มีห้องแลบ่คอมพิวเตอร์เยอะมากๆ
ใช แลบเยอะมาก
ใช่แล้วก็ที่สำคัญนะที่สำคัญเลยมีที่เนี่ยมีศูนย์บริการการศึกษาค่ะสำคัญมากจริงๆเพราะว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดตารางเรียนการสอนการลดการเพิ่มหรือการถอดรายวิชาเนี่ยเคยทำไหมเคยทำใช่ไหม <laughs> ก็ให้พี่พี่ที่เนี่ยเขาจัดการให้ค่ะ ในเรื่องการเรียนเร็วสอบเร็วเนี่ยมันเป็นข้อดีนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยกระตือรือร้นตลอดเวลาขยันแบบมาเรียนอ่านหนังสือไม่ใช่แบบมาอ่านใกล้สอบอย่างเงี้ยเอเนี่ยไม่ยากหรอกค่ะถ้าเรามีความพยายาม
F ก็ไม่ยากเหมือนกันครับถ้าไม่ตั้งใจเรียน
อืมไม่เอฟดีกว่าไหม
สู้ๆนะครับ เราเนี่ยหลังจากที่เรียนเสร็จแล้วเนี่ยเรียนโรงเรียนวิชาปุ๊บจะมี การประเมินการสอนอาจารย์ ให้เราสามารถทำได้ในระบบ IG เนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างผมเนี่ย F มาใช่ไหมใช่แหละเมื่อกี้เพิ่งรู้กันไปอย่าง F มาเนี่ยผมก็ไปฟ้องอาจารย์อาจารย์เนี่ยผมว่า F มาเนี่ยเรียนอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย ผมก็ไปบอกอาจารย์ พอผมลงโรงเรียนใหม่เขาเรียกลงไม้ใหม่อ่ะ
สอง
อาจารย์ปรับการเรียนการสอนเพิ่มทำให้ผมรู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจในการเรียนเพิ่มขึ้นใช่ไหม แล้วผมก็ผ่านมาได้นี่ผมผ่านมาได้แล้วนะ สุดยอดเลย
เยี่ยม
หากมีปัญหาเรื่องการเรียนใช่ไหมครับ ควรปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาเลยครับ เพราะว่าเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยก็จะอยู่ที่อาคารวิชาการครับผม อาคารวิชาการเนี่ยมี 2 ที่ก็คืออาคารวิชาการ 1 และอาคารวิชาการ 2 หากต้องการปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษา เราก็อาจจะส่งอีเมลไปหรือว่า นัดหมายทางโทรศัพท์กับท่านก่อน เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปตามวันเวลาที่นัดหมายกับท่าน ถ้าไม่นัดหมายก่อน เราอาจจะไม่เจอท่านก็ได้ ส่วนเบอร์โทรศัพท์น้องๆก็สามารถหาได้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย หรือว่าเว็บไซต์ของสาขาวิชาของน้องๆเองได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ อาจารย์ของมหาวิทยาลัยเราเนี่ยมีอาจารย์เก่งๆทั้งนั้นเลยครับ เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ มั่นใจได้ว่าการเรียนการสอนเนี่ยเข้มข้นแน่นอนจบไปเป็นที่ต้องการของบริษัทต่างๆ แน่นอนครับ
ก็ไปอ่านหนังสือที่บันนะคะ ส่วนใหญ่ก็ถามว่าไปบันบันคืออะไร บันก็คือห้องสมุดนะคะ ชื่อเต็มของบันก็คือบรรณสารนะคะ ก็บรรณสารครอบคลุมไปถึงการผลิตสื่อการเรียนการสอน เช่นชีตเรียนหนังสือเรียนแล้วก็สื่อต่างๆเกี่ยวกับการศึกษาค่ะ ในบรรณสาร ก็มีหนังสือค่ะพี่ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้ว แล้วที่บรรณสารของมอเรานะคะ ก็ยังจะมีโรงหนังมีทีวีสำหรับฟังเพลงสำหรับดูหนังให้นักศึกษาได้ผ่อนคลายกันด้วยค่ะ ไปอ่านหนังสือส่วนใหญ่ก็จะโต้รุ่งทุกเช้าทุกวัน วันไหนที่ว่างก็จะไปทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าข้อสอบที่มอเรานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการคำนวณ การวิเคราะห์ ซึ่งจะเป็นการ ตอบคำถามในช่องว่างอะค่ะ แล้วก็ จะมีแบบ choice ส่วนใหญ่แบบ choice ก็จะมี4 choice เงี้ยค่ะ ที่จริงที่สอบมาก็4 choice ก็ถูกหมดทุกข้อค่ะ แต่เราต้องอ่านเพราะว่ามันจะมีแค่1ข้อเท่านั้นนะคะ ที่มันจะถูกจริงๆ
ส่วนกิจการนักศึกษาล่ะครับ ถ้าเด่นๆเลยผมก็คงนึกถึงทุนการศึกษาครับ <laughs> จริงๆผมไม่ได้ทุนเรียนดีอะไรหรอกครับ ที่ทำให้ผมได้รู้จักที่เนี่ย เพราะผมไปกู้กยศครับ อ๋อ ส่วนข้างส่วนกิจการนักศึกษาเนี่ยก็ยังมีสถานกีฬาและสุขภาพ ข้างในเนี่ยมีทั้ง fitness room สระว่ายน้ำสนามฟุตบอล สควอต นวดเพื่อสุขภาพ แล้วก็อบสมุนไพร แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายหลายอย่าง ซึ่งทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์เลยสักกะบาท นอกจากจะมีทุนการศึกษา และสถานกีฬาเพื่อสุขภาพให้ใช้ฟรีแล้วเนี่ย ก็ยังมีเรื่องหอพัก ซึ่งหอพักเนี่ยก็จะมี ห้องน้ำในตัวและห้องน้ำรวม ซึ่งในแต่ละหอพักเนี่ยก็จะมีที่ปรึกษาหอพักครับ ที่ปรึกษาหอพักเหรอครับ ก็เหมือนผู้ปกครองคนหนึ่งนี่แหละครับ ที่คอยดูแลเราทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอยู่ การกิน เรื่องเรียนต่างๆ นอกจากจะมีเพื่อน มีพี่ มีอาจารย์ ก็ยังมีที่ปรึกษาหอพักนี่แหละครับ ที่คอยดูแลเราในทุกเรื่องครับผม
ในมุมมองผมคิดว่ามันก็ มีอะไรแปลกๆให้เราได้ทำเยอะแยะมากมายทั้งที่เราก็เรียนเหนื่อยเรียนหนักแต่เราก็อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมเพราะมันทำให้เราแบบได้เจอเพื่อนได้เจอผู้คนถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยครับแต่ก็สนุกสนุกยังไงก็เวลาที่เราได้เหมือนเราไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับ ถ้าเราได้ไปเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าเที่ยวกับใครที่เรารู้จักเราได้ทำกิจกรรมพวกนี้ร่วมกันมันก็เลยทำให้เราสนุกแทนที่เราจะเหนื่อยแทนมันก็เหมือนเป็นการคลายเครียดหลักที่เราเรียนหนังสือคนที่ดูแลกิจกรรมนะครับก็จะเป็นองค์การบริหารองค์การนักศึกษาที่ไปคอยตัวต้นตัวตอในการจัดกิจกรรมต่างๆให้พวกเราทุกคนนักศึกษาครับได้ทำกันปีหนึ่งเข้างานรับน้องทุกงานเลยครับ ทำไมถึงอยากเข้า ผมอาจจะเป็นว่ามันสนุกมั้งครับเข้าไปแล้วแบบได้เจอคนเยอะดีครับเป็นคนชอบสังคมเจอคนสวยเยอะครับ <laughs> เราเล่น <laughs> ก็ข้อดีของการเจอคนเยอะก็ ไม่รู้เลยครับมันได้เจอคนแปลกๆอย่างเงี้ยครับบุคลิกแปลกๆเวลากิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบไปเต้นหน้าเวทีบ้างเฮ้ยคนนี้ก็เต้นแปลกดีคนนี้ก็มีบุคลิกแปลกๆมันรู้สึกสนุกเวลาเห็นคนเยอะๆครับโอ้เต้นได้ดูเลยละพี่ <laughs> นะฮะนิดนึงนะครับแต่ละคน เอาอย่างเช่นแบบอย่างเงี้ยครับสายไปสายมาอะไรเงี้ยครับ มันเป็นการเป็นประสบการณ์การปรับตัวครับ เพราะว่าเราในสังคมเราก็ต้องเจอคนเยอะแยะมากมายกิจกรรมก็เช่นกันบางครั้งเราก็เจอคนที่ไม่รู้จักอย่างเงี้ยครับ มันก็ทำให้เราต้องแบบปรับอารมณ์ปรับทุกอย่างตามมันก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ
หิวข้าวก็ไปกินโรงอาหารไงครับคุณพี่มทสของเรานะคะมีโรงอาหารตั้ง5ที่โอ้ เยอะจะตายก็มีครัวท่านเท้า พราวแสงทอง ดอนตะวันกาสลองคำแล้วก็เด่นทองกวาวน้องใหม่ของเราค่ะเพราะว่ามทสของเราเนี่ยมีพื้นที่เยอะแล้วก็แต่ละพื้นที่เนี่ยมีความจำเพาะของแต่ละพื้นที่นั้นไป อย่างเช่นพื้นที่การเรียนการสอนพื้นที่หอพักนักศึกษาอย่างนี้ค่ะคุณพี่ ชอบโรงอาหารไหนล่ะคะก็กาสลองคำค่ะทำไมถึงชอบกาสลองคำเหรอคะ เหยียบไปเลยนะ ผู้ชายแซ่บแซ่บ ผู้ชายนี่แบบแต่ละคนที่เดินขึ้นมาเนี่ยแบบเนื้อคู่หนูทั้งนั้นไงคุณพี่แบบโอ้เห็นแล้วแบบว่าขนลุกไปหมดเลยอะอยากได้ รอเล่นจะบ้าหรือเปล่า ก็กาสลองคำเนี่ยมันจะอยู่ใกล้หอถูกไหม อ่ะแล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้หออย่างเดียว มันจะมีอาหารให้เลือกมากอาหารสะอาด อาหารราคาถูกและอีกอย่างที่ชอบเนี่ยก็คงจะเป็นชื่อของเขานะคะ เพราะว่าเป็นชื่อเดียวกับดอกไม้ประจำมหาวิทยาลัยก็คือดอกกาสลองคำคนภาคอีสานเขาก็จะเรียกว่าปีบทองส่วนคนเหนือเขาก็จะเอิ้นว่ากาสะลองคำเจ้าประดุจข้าเจ้าเป็นสาวเหนือเลยเจ้า
ถ้าไม่มีมอไซค์เหรอ ก็จะแอบลำบากนะ นี่ก็เคยแอบไม่มีตอนปีหนึ่งแบบไปไหนยากมาก แต่มทสเนี่ยจะมีรถเมล์มอเป็นรถไฟฟ้าด้วย ซึ่งจะวิ่งไปทั่วทั้งมอเลยอยากไปไหนก็ไปได้ แต่ต้องรอหน่อยนะ ก็จะวิ่งมาทุกๆ15 นาทีนี่แหละค่ะ ตอนที่อยู่ปีหนึ่งเนี่ยช่วงไม่มีมอเตอร์ไซค์ จะไปเรียนเนี่ยแอบตื่นสายก็วิ่งตามรถเมล์มอเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าจัดตารางเวลาชีวิตดีๆเนี่ยก็ไปเรียนทันแน่นอน มอไซค์เหรอ มีก็ดีนะ เพราะว่าคนที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็แว้นกันนี่แหละค่ะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะค่อนข้างแบบ เคร่งเรื่องวินัยด้านการสวมหมวกกันน็อกสวมหมวกนิรภัย เพราะว่าคุณลุงที่นี่เขาคุณลุงรปภเขาแอบตั้งด่านกันด้วยนะ คือหลบกันมันเลยถ้าไม่มีเนี่ย แต่ว่าอย่างว่าแหละเขาเป็นห่วงว่าเขาหวังดี เพราะว่าถ้ามีอะไรสูญเสียขึ้นมาเนี่ย คนที่อยู่ข้างหลังเราก็จะลำบากไปอีก
ถ้าพูดถึงฟาร์มมทสผมคงนึกถึงจุด unseen คืออุโมงค์ต้นไม้ครับ อุโมงค์ต้นไม้ก็คือต้นไม้สองข้างทางที่โน้มเข้าหากันเป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับ นอกจากจะมีอุโมงค์ต้นไม้ที่ฟาร์มมทสก็จะมีของขายเยอะแยะมากมาย ส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์ของมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเป็นนมตามมทสน้ำดื่มตามมทส ซึ่งทุกอย่างผ่านงานวิจัยกันมาหมดเลยทำให้ผมไว้ใจว่าแบรนด์ของมหาวิทยาลัยดีที่สุดครับ
สระสามแสนเหรอคะสระสามแสนเนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญมากๆของมทสเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งเก็บน้ำที่จะใช้ในการทำน้ำประปาที่นักศึกษาของเราเนี่ยจะใช้กันทั่วมทสเลยค่ะ ที่เรียกว่าสระสามแสนเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นสระที่บรรจุน้ำได้300,000 ลูกบาศก์เมตรค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยสามารถบรรจุได้มากกว่านั้นเป็นล้านๆแล้วล่ะค่ะ แต่ทุกคนก็ยังติดปากเรียกกันอยู่นะคะว่าสระสามแสนสระสามแสนนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ช่วงเย็นเนี่ยจะมีคนมาวิ่งจ็อกกิ้งมาเดินเล่นฟังเพลงนะคะ เพราะว่าเป็นสวนสาธารณะของมหาวิทยาลัยเราค่ะ เป็นสถานที่ที่ร่มรื่นนะคะ แล้วก็ลมพัดเย็นสบายมากๆเลยละค่ะ
มีครับมสองเรามีโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยมาก มีหมอและพยาบาลที่เก่ง แถมพยาบาลสวยด้วยครับ แล้วผมเวลารักษาเสร็จนะครับ ผมก็ชอบนั่งเล่นนานๆ มันวิวสวยดีครับ แน่นอนครับ เมื่อเป็นโรงพยาบาลของมทสนักศึกษาก็มีสิทธิ์ใช้บริการครับ เพียงแค่เรามีบัตรนักศึกษานะครับ แล้วก็สามารถใช้บริการของโรงพยาบาลได้แล้วครับ
ก่อนสอบหนูชอบไป ลานหญ้า <laughs> ลานหญ้าลานหญ้าคือ เขาเรียกว่าอะไรอะ คนที่มอสอ่ะเขาจะเรียกลานสัญลักษณ์ตามมหาวิทยาลัยว่าลานหญ้าเพราะว่าจะมีตาสัญลักษณ์ของหญ้าอยู่ตรงกลางตามหาวิทยาลัย ส่วนมากเหรอ <laughs> คนไปเยอะก่อนสอบ <laughs> ไม่ได้ไปอ่านหนังสือนะไปบน <laughs> มันรู้สึกว่าแบบเวลาไปบนใช่ไหมก็จะบนแบบขอให้ได้เกรด A วิชานั้นวิชานี้ขอให้ไม่ติด F อะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาไปทุกครั้งก็รู้สึกสบายใจกลับมาอ่านหนังสือเรารู้สึกว่า จิตใจมันสงบขึ้นก็เลยแบบชอบไป มันทำให้มีกำลังใจ เวลาสอบเวลาอ่านหนังสือ
นักศึกษาที่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงล่ะคะ ก็นักศึกษาที่นี่ต้อง strong ค่ะ to be strong เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราเรียนปีหนึ่งเนี่ยเราเรียนตั้ง 3 เทอม นั่นหมายความว่าเราสอบปีหนึ่ง6 ครั้ง
ผมว่าแตกต่างอย่างมากเลยครับ เพราะว่าเรียนเร็วสอบเร็ว แถมมีตั้ง 3 เทอม ซึ่งในมหาวิทยาลัยทั่วประเทศมีไม่กี่มหาวิทยาลัยหรอกครับ แถมมีกิจกรรมให้เราร่วมทำได้ตลอดครับ สิ่งที่แฝงมาผมว่าคือความอดทนครับ ความอดทนที่มหาวิทยาลัยนี้สอนเราครับ ผมว่าเราจะได้เปรียบเมื่อเราจบไปในการทำงาน เราจะได้เปรียบคนอื่นที่เขาไม่ได้ฝึกมามากครับ ที่นี่ไม่มีนะครับแบบว่าจ่ายครบจบแน่นอน
ก็เห็นได้ชัดเลยครับว่าที่นี่พูดภาษาท้องถิ่นกันเป็นส่วนมาก ฟังฟังไปก็น่ารักดีนะครับ ผมก็อยากพูดเป็น
ตอนแรกผมคิดว่าผมคิดผิดนะ เพราะผมอะพื้นฐานน้อย แต่พอมาเรียนไปแล้วมันรู้สึกว่า มันได้เจอคน เหมือนอารมณ์แบบคนมาจากที่เดียวกันอะไรประมาณนี้ครับ มันทำให้เราแบบมีความสุขทำให้เรา enjoy อะไรต่างๆ
คิดว่าคิดถูกนะมทสให้อะไรกับเราเยอะมาก เยอะจริงๆ เหมือนทำให้เป็นคนที่จัดตารางเวลาชีวิตได้ดีขึ้น เพราะว่าอย่างว่าแหละมันเรียน3เทอมชีวิตมันเร่งรีบทำอะไรหลายๆอย่าง หน้าที่รับผิดชอบก็เยอะขึ้น เหมือนทำให้เรา เป็นคนมีความรับผิดชอบในตัวเอง รับผิดชอบในการเรียนในกิจกรรมที่ทำเป็นคนจัดสรรเวลาได้ดีขึ้นค่ะ คิดถูกแล้วแหละที่มาอยู่ที่นี่
มทสเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดในชีวิตของหนู ถ้าเกิดว่าเราได้มาสัมผัสเองเนี่ยเราก็จะรู้ว่าที่นี่ ดีขนาดไหนค่ะ
ที่นี่เรามีติวด้วยนะรู้หรือเปล่า
ใช่ติวใต้หอดีมากๆเลย
การติวจากพี่ๆจากเพื่อนๆทุกคนจะรวมกันมาติวแบ่งความรู้ของตัวเองเพื่อจะแชร์
ใช่
ให้กับคนอื่นจะทำให้ คือทุกคนน่ะแน่นอนแหละทุกคนมีความรู้ทุกคนจะช่วยกันทุกคนจะพากันไปพากันให้คว้า A ไม่เอา F นะไม่เอา F นะ
อืม
คนที่นี่เป็นมิตรทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อน สุดท้ายก็อยากจะขอบคุณมทสนะคะที่ให้โอกาส ให้เราได้มาอยู่ตรงนี้ได้มาเจอกับสิ่งที่ดีๆ
ถ้าน้องๆคนไหนที่มีโอกาสแล้วมทสให้โอกาสแล้วพี่ก็อยากให้เข้ามาเรียนนะคะเข้ามาลองเรียนแล้วก็จะรู้เลยว่ามทสเป็นไงเข้ามาแล้ว
เรียนสิเรียนเลย
ใช่เข้ามาเรียนเลยนะคะจะ เข้ามาเรียนแล้วจะรักมทสเลย
ใช่เข้ามาเลยแล้วจะรักพี่ๆนะครับ
ใช่เพราะพี่ๆน่ารักมาก
อืม
การเข้ามาเรียนที่มทสมันอาจจะดูง่ายดายแต่การจบออกไปมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายค่ะน้องๆอยากจะบอกว่าถ้าคุณเลือกเข้ามาที่นี่แล้วอยากให้คุณตั้งใจแล้วก็พยายามให้ประสบผลสำเร็จในการศึกษาเพราะคนที่คาดหวังในตัวคุณที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านค่ะ
มทสอาจจะไม่ใช่มหาวิทยาลัยในฝันของใครหลาย ๆ คน แต่มทสจะทำให้ฝันของน้องๆเป็นจริง ตอนนี้ตอบได้หรือยังครับว่าทำไมถึงต้องมาเรียนที่มทส